สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวพุธที่กำลังยกย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีที่สุด ปังที่สุดในรอบปีเลยนะคะ คือได้ทั้งตำแหน่งมหาอุดแล้วก็ตำแหน่งเกษตรอีกด้วยค่ะ โดยจะทำการยกย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับดาวพุธสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับดาวพุธนั้นนะคะ ในทางโหราศาสตร์ ถือว่ามีความหมายในเชิงของการพูดและเชาวปัญญาค่ะ จึงถือว่าผู้ที่มีดาวพุธถึงดวงชะตาในแง่มุมที่ดีนะคะ ก็มักจะมีทักษะในการพูด แล้วก็มีเชาวปัญญาที่ดีค่ะ ยิ่งถ้าดาวพุธถึงดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ ก็จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องของการพูด และเชาวปัญญาให้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ดังปรัชญาในทางโหรนะคะ ก็ได้เปรียบเปรยเป็น character ของดาวพุธเอาไว้ว่า เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธค่ะ เราจึงมักจะกล่าวว่า ท่านที่เกิดในวันพุธ ท่านที่เกิดลัคนาสถิตราศีมิถุน หรือว่ามีลัคนาสถิตราศีกันย์นะคะ ซึ่งจะมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนา ก็มักจะเป็นบุคคลที่เจรจาพาทีมีเสน่ห์นั่นเองค่ะ และสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ อีกทั้งยังมีลัคนาสถิตราศีมิถุน หรือว่ามีลัคนาสถิตราศีกันย์นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจาพาทีใดๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า ดาวพุธของท่านอาจจะอยู่ในตำแหน่งเสีย หรือว่าถูกดาวคู่ศัตรูเบียดเบียนก็เป็นไปได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวพุธก็ยังมีความหมายในเชิงของหนังสือ เอกสารสัญญาต่างๆ หมายถึงข่าวสาร วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ มือถือ จานดาวเทียม เครือข่ายอินเทอร์เน็ต การสื่อสาร และยังหมายถึงการเดินทางอีกด้วยค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ดาวพุธนั้นก็จะเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนราศีกันย์ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเก้า นาฬิกาค่ะ แล้วก็จะอยู่ในเรือนราศีกันย์ ไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคม จนถึงเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีค่ะ ซึ่งเป็นเวลาโดยประมาณครึ่งเดือนนะคะ ซึ่งดาวพุธที่เดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนราศีกันย์ในครั้งนี้ ก็ได้ตำแหน่งที่ดีถึง สอง ตำแหน่งด้วยกันเลยค่ะ คือได้ตำแหน่งเกษตร ซึ่งหมายถึงความเติบโตและความมั่นคงนะคะ และยังได้ตำแหน่งอุดอีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งอุดนั้นหมายถึงวาสนานะคะ จึงส่งผลเป็นการยกระดับให้กับดาวพุธว่าเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นและสุดปังที่สุดในรอบปีนี้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดาวพุธที่ยกย้ายราศีและได้ตำแหน่งเกษตร ได้ตำแหน่งอุด ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ปังที่สุดในรอบปีแบบนี้นะคะ จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกรกฎกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ถือว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ซึ่งหมายถึงความเสียหาย ความผิดพลาด การล้มละลาย การทรยศหักหลัง หมายถึงศัตรูลับๆ ความอึดอัดใจ การสุรุ่ยสุร่าย การแก้ปัญหา ความลับที่ไม่อาจเปิดเผย การพลิกแพลง และยังหมายถึงต่างประเทศอีกด้วยค่ะ อีกทั้งดาวพุธนั้นก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวราศีกรกฎอีกด้วยนะคะ ซึ่งเรือนสหัชชะนั้นก็จะหมายถึงการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร สังคม พี่น้อง และมิตรสหายค่ะ จึงมีแนวโน้มว่าตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มตรงของวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ เลยไปจนถึงเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีของวันที่ หก ตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะ หรือว่าได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับพี่น้อง หรือว่ามิตรสหายนะคะ และยังมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากทางไกลอีกด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ด้วยนะคะ แม้ว่าดาวพุธจะเดินโคจรได้ตำแหน่งที่สุดปังที่สุดในรอบปีเลย แต่ดาวพุธนั้นก็เดินโคจรเป็นสามกับดวงชะตาของท่านค่ะ ซึ่งครูโหรท่านถือว่าเป็นการเบียนดวงนะคะ ดังคำครูท่านกล่าวว่า อาทิตย์อังคารพุธนั้นสามลักษณ์ และสิบสองนั้นจักหมดแก้ ซึ่งตามบทกลอนก็หมายถึงว่า หากดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร และดาวพุธ ดวงใดดวงหนึ่งนะคะ หากอยู่ในตำแหน่งที่เป็นสามและเป็นสิบสองกับดวงชะตา ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์เบียดเบียนดวงชะตานั่นเองค่ะ จึงมีข้อควรระวังว่าในช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ เลยไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎอาจจะมีพี่น้องหรือว่ามิตรสหายที่สร้างความอึดอัดใจให้กับท่าน หรือว่าบุคคลดังกล่าวนี้นะคะ เขาอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างกับท่านค่ะ หรือว่าบางทีบุคคลดังกล่าวนี้ก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยทำให้ท่านต้องลำบากในการดูแลเอาใจใส่ และสำหรับบางท่านค่ะ อาจหมายถึงการถูกนินทากล่าวร้ายนะคะ ทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจเป็นต้นค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้หากท่านต้องพบเจอกับมิตรสหายหน้าใหม่ ท่านก็ต้องวางตัวให้ดีนะคะ อย่าไว้ใจเปิดเผยทุกสิ่งจนเกินงาม และอย่าให้มิตรสหายหน้าใหม่ ตีสนิทกับท่านอย่างรวดเร็วจนเกินไปนัก เพราะบางทีพวกเขาก็อาจจะสร้างความอึดอัดใจให้กับท่านได้ในภายหลังค่ะ รวมถึงในช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเพิ่มขึ้น สำหรับท่านที่ต้องเดินทางไปยังต่างประเทศ ท่านควรต้องเตรียมตัวให้รอบคอบค่ะ เตรียมเอกสารให้ดี แล้วก็เผื่อเวลาในการเดินทางให้เหมาะสมนะคะ เพราะบางทีก็อาจจะมีเหตุสะดุดติดขัด เช่น ท่านอาจจะหลงลืมโน่นนี่นั่น หรือว่าการจราจรอาจจะไม่เป็นใจ ท่านอาจจะไปไม่ทันค่ะ ดังนั้นก็เผื่อเวลาในการเดินทางเอาไว้ให้เหมาะสมนะคะ ท้ายนี้ค่ะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีดวงสุดปัง มีวาสนาที่ดี มีโชคลาภเงินทองเข้ามือรัวๆ ทำงานก็ให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ